ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องนอนแล้วคุณผู้ชม ห้องนอนห้องนี้นะครับเป็น Master Bedroom นะของทาวน์โฮมซึ่งส่วนมากนะครับ Master Bedroom เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะสมมุติว่าหน้าบ้านเนี่ยกว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร ห้องนอนก็จะกว้าง 6 เมตร ในส่วนนี้นะครับเป็นไซส์มาตรฐานของ Master Bedroom ของทาวน์โฮมเลยคุณผู้ชม ซึ่งห้องนอนแบบนี้นะครับสามารถแบ่ง partition ได้เป็น 2 ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกจะเป็นห้องนอนก็คือจะเป็น master ก็คือเตียงเลยนะครับเป็น bed แล้วก็ในส่วนนี้สามารถกรุหัวเตียงได้ด้วยนะครับ การกรุหัวเตียงเนี่ยต้องบอกว่าบางเจ้านะครับเขากลัวว่าเดี๋ยวจะกินพื้นที่จะทำให้ห้องแคบลงนะครับ แต่เราเนี่ยสามารถ ใช้วัสดุนะครับทดแทนก็คือวัสดุที่มีความหนาเนี่ยเล็กลงนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันบางนั่นแหละ แต่ด้วยความบางเนี่ยมันไม่ได้รับน้ำหนักหรืออะไร ก็ต้องบอกว่าเป็นผนังตกแต่งนะครับ อย่างตรงนี้คุณอาจจะมองว่าเป็นหินอ่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ มันคือแผ่นลามิเนตนะครับ หรือที่เรียกว่าโฟเมก้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นลายหินอ่อนที่เราเอามาแปะนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านลุมพินี ทาววิวพหลโยธิน สะพานใหม่หลังนี้เลย ลุมพินีทาววิวนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้เราได้ว่าจ้าง 2 งาน งานแรกก็คือหลังคาหน้าบ้านโรงจอดรถแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ท่านเจ้าของบ้านเคลมว่า 3 วันเสร็จนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยไปดูรีวิวนะครับ สัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ เขาบอกว่า 3 วันเสร็จสำหรับหลังคาหน้าบ้าน แต่ไม่ใช่ทุกหลังนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไปคิดว่าหลังอื่นจะต้อง 3 วันเสร็จนะครับ และส่วนอีกงานหนึ่งนะครับจะเป็นงาน built in นะ เป็น built in walk in closet แล้วก็ master bedroom จะอยู่ในห้องเดียวกันเลยคุณผู้ชม จะอยู่ด้านบนห้องนอนใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสำหรับวันนี้ไปดูข้างบนกันตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องนอนแล้วคุณผู้ชม ห้องนอนห้องนี้นะครับเป็น master bedroom นะของทาวน์โฮมซึ่งส่วนมากนะครับ master bedroom เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะสมมุติว่าหน้าบ้านเนี่ยกว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร ห้องนอนก็จะกว้าง 6 เมตร ในส่วนนี้นะครับเป็นไซส์มาตรฐานของ Master Bedroom ของทาวน์โฮมเลยคุณผู้ชม ซึ่งห้องนอนแบบนี้นะครับสามารถแบ่ง partition ได้เป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกจะเป็นห้องนอนก็คือจะเป็น master ก็คือเตียงเลยนะครับเป็น bed แล้วก็ในส่วนนี้สามารถกรุหัวเตียงได้ด้วยนะครับ การกรุหัวเตียงเนี่ยต้องบอกว่าบางเจ้านะครับเขากลัวว่าเดี๋ยวจะกินพื้นที่จะทำให้ห้องแคบลงนะครับ แต่เราเนี่ยสามารถ ใช้วัสดุนะครับทดแทนก็คือวัสดุที่มีความหนาเนี่ยเล็กลงนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันบางนั่นแหละ แต่ด้วยความบางเนี่ยมันไม่ได้รับน้ำหนักหรืออะไร ก็ต้องบอกว่าเป็นผนังตกแต่งนะครับ อย่างตรงนี้คุณอาจจะมองว่าเป็นหินอ่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ มันคือแผ่นลามิเนตนะครับ หรือที่เรียกว่าโฟเมก้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนนี้จะเป็น ลายหินอ่อนที่เราเอามาแปะนะครับและงาน built-in ในส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ได้กินพื้นที่แต่อย่างใดเลย แต่ถ้าเมื่อใดเนี่ยคุณเอาหินมาติดนะครับในส่วนนี้จะต้องมีการทำโครงสร้างให้มันแข็งแรง ไม่งั้นนะถ้าคุณนอนอยู่นะครับหินมันหลุดลงมา มันอาจจะทับตัวคุณได้เลยนะคุณผู้ชม ดังนั้นตรงนี้จะต้องระวังให้ดีนะครับและด้านข้างตรงนี้นะครับเราก็จะเลือกใช้นะครับวัสดุที่ไม่ได้มีความหนามาก แต่เราให้ลายนะครับหรือการเซาะร่องเนี่ยดูมีมิตินะครับก็คือร่องตรงนี้นะครับมันจะ smooth เท่าๆกันทุกช่องเลยนะครับในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าสไตล์นี้กำลังนิยมนะครับที่เรียกว่าสไตล์มูจิหรือ Japanese style นั่นเองนะครับในส่วนต่อมานะคุณผู้ชมในส่วนของเตียงนะครับเตียงในส่วนนี้นะครับเราทำการบิว ทั้งหมดเลยนะครับในการบิวตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับเราจะทำการติดไฟรอบเลยคุณผู้ชมนี่ติดไฟรอบด้านเลยนะครับติดรอบๆเลยนะก็จะเป็นไฟ รอบไปถึงฝั่งนู้นเลยคุณผู้ชมนะครับในส่วนนี้เนาะ ตรงนี้นะครับและต่อมาคุณผู้ชมในส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าสมัยนี้ชอบชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์เดี๋ยวเล่นโทรศัพท์แล้วมันเขาเรียกว่าอะไรแบตหมดนี่เลยเสียบไว้2จุดนะครับมีปลั๊กให้2จุดนะและในส่วนนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์ไว้ข้างบนตรงนี้ได้นะบางคนถามว่าแล้วทำไมไม่มีตู้ข้างเตียงนะครับ ตู้ข้างเตียงเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นตู้ที่ค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับเพราะว่าไซส์ของห้องเนี่ยมีพื้นที่จำกัดนะครับแต่ถ้าถามว่าใส่แล้วมันจะเก็บของได้เยอะไหมก็อาจจะไม่เยอะแต่ถ้าเราทำเป็นชั้นวางก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบเนาะในส่วนต่อมานะคุณผู้ชมผมจะอธิบายถึงในส่วนของ partition ตรงนี้นะครับ partition ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของที่เรากั้นระหว่าง master bedroom แล้วก็ walk in closet นะครับในส่วนนี้ต้องบอกว่าเราใช้ประโยชน์ได้2ต่อนะครับต่อที่1ก็คือ กั้นนะครับเพื่อที่ทำเป็นฉากจะมีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับซึ่งเราเนี่ยกุไม้นะครับที่มีความหนาเป็นพิเศษเพื่อที่จะสามารถรับกับแอร์นะครับแอร์เนี้ยเป็นแอร์ติดผนังนะครับติดกับผนังตรงนี้ที่เรากุขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็สามารถซ่อนท่อแอร์นะครับให้อยู่ในส่วนของความหนาของผนังตรงนี้ได้คุณผู้ชมนี่เลยนี่ เห็นไหมนี่ความหนานะครับ ในส่วนนี้นะครับสามารถดัดแปลงได้เราก็ต้องบอกว่ามันคือ built in นั่นเองแต่ถ้าคุณไปซื้อตู้มาตั้งตึ้มไม่เหมือนนะไม่เหมือนอย่างน้อยๆ ของคุณนี่ไม่ชนฝ้าด้วยนะครับต้องบอกให้เลยว่างานชนฝ้าเนี่ยก็คืองาน built in นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันจะเรียบเนียนกับฝ้าข้างบนเลยนะและ partition ตรงนี้นะครับเรายังทำพื้นที่ตรงนี้นะครับสำหรับวางทีวียื่นออกมาเนี่ยประมาณ 40 เซนติเมตรเราจะออกแบบให้เข้ากับตัวบ้านของคุณลูกค้ามากที่สุดนะครับตรงนี้ทำเป็นเก๊ะได้แล้วก็ดันเข้าไปได้นี่เห็นไหมนะครับดันเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับในส่วนนี้ผมจะบอกให้นิดนึงนะครับว่าทั้งหมดนี้เลยนะติดกับผนังไม่มีขานะครับด้านล่างตรงนี้ถามว่าถ้าเราทำขาทำชั้นทำอะไรเนี่ยมันจะอึดอัดเวลาเดินแล้วมันจะดูรู้สึกว่ามันจะติดติดดังนั้นเนี่ยเราดีไซน์แค่ยื่นมาตรงนี้พอแล้วตรงนี้เนี่ยสามารถวางทีวีได้นะครับแล้วก็สามารถทำปลั๊กไฟนะครับไว้ด้านหลังได้นะครับคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมนี่ built-in ออกมาเลยนะครับสวยงามนะครับ ดูแลให้ขนาดนี้เลยนะครับ ยังไม่จบเพียงแค่นี้คุณผู้ชม ตรงนี้ด้านขวามือของผมนะครับ เป็นห้อง walk in closet เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ตามมาครับ ต้องบอกว่าโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้นะคุณผู้ชม เป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่ยื่นออกมาจากผนังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ลอยตัว ด้านล่างตรงนี้โล่ง สามารถสอดเก้าอี้เก็บเข้าไปได้ นี่เวลาเขาเรียกว่าอะไร เวลาคุณไม่ได้ใช้นะ ทางเดินตรงนี้มันจะได้ไม่เบียด ถามว่าวางเก้าอี้แล้วมันจะติดไหม ไม่ติด เก้าอี้ไม่ได้มาวางมุมนี้ซะหน่อย เขามาวางกลางๆ พอวางกลางๆเสร็จไม่ใช้เสร็จ เก็บเข้าไปสิ เก็บเข้าไปฟึบ เดินได้โฟลว์สบายเลยนะครับ ไม่จบเพียงเท่านั้นคุณผู้ชม ตรงนี้ ยังมีปลั๊กไฟด้วยนี่เลยเห็นไหม กระจกอันนี้นะครับ เราบิ้วนะครับ เป็นกระจกสั่งตัดไซส์พิเศษเลย อันนี้คือเราตัดไซส์พิเศษ ข้างบนเนี่ยเราตัดเจียโค้ง ข้างล่าง เราตัดฉาก ข้างล่างคุณเห็นไหม จะเป็นลักษณะนะครับ ทรงเนี้ยเดี๋ยวนี้กำลังนิยมเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นมินิมอลมินิมอลหน่อยนะครับ แล้วก็ซ่อนไฟ LED ไว้ข้างหลัง ดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นไฟแบบฟุ้งออกมาเลยนะครับ ตอนแต่งหน้านะครับ ต้องบอกนะครับว่าเวลาแต่งหน้านะครับ ท่านผู้หญิงบางคนเนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้แสงธรรมชาติ ถ้าอยากได้แสงธรรมชาติต้องนี่เลยฝั่งนี้นะครับ ซึ่งฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งที่เป็นหน้าต่างคุณผู้ชม แล้วก็สามารถเปิดรับแสงได้ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็สามารถเดินออกไปได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็ต้องบอกว่าสามารถหันเก้าอี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ได้นะครับ คุณสามารถซื้อกระจกแบบยืดได้นะครับ เอามาส่องหน้าของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยที่เราทำเนี่ยส่วนมากเลยนะครับ เราจะทำชนฝ้าเลยนะครับ และในการที่จะทำชนฝ้าเนี่ยจะมีช่องข้างบน ช่องข้างบนตรงนี้ส่วนมากเขาจะเอาไว้ใส่พวกผ้านะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ และส่วนที่เราใช้ประจำก็คือนี่เลยจะเป็นราวแขวน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นสูทนะครับ หรือจะเป็นเดรส ก็สามารถแขวนได้หมดเลย แม้กระทั่งกางเกงขายาวนะครับ ตรงนี้มีความสูงเป็นพิเศษนะครับ สามารถแขวนได้ลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะไม่ทำตู้กั้นนะครับ ถ้าถามว่าทำตู้กั้นแล้วมันไม่สามารถแขวนกางเกงได้ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ให้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับถ้าบางคนบอกว่าอย่างนั้นกั้นครึ่งหนึ่งได้ไหม แล้วก็อยากแขวนกางเกงตรงนี้ครึ่งหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับการดีไซน์แล้วว่าสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ เรายังมีแมวแถมให้1ตัวนะครับ ตัวนี้ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ นี่เขาชื่อน้องเบลนะ ขอขัดช่วงนิดนึงนะครับ นี่หลับสบายเลยครับ เกาหัวให้หน่อยนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのっと。
นะครับแมวเราไม่ได้แถมให้นะครับ เป็นแมวของพี่เจ้าของบ้านนะครับ ก็หลับปุ๋ยในตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้านี้สงสัยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วนะครับ สงสัยจะเป็นที่นอนของน้องเบลตัวนี้แหละนะครับ ขออนุญาตเปิดนิดนึงคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ เราทำเป็นลูกควักแบบพิเศษคุณผู้ชมนี่สามารถเอานิ้วควักได้ แล้วก็ด้านตรงนี้ สามารถใส่พวกถุงเท้านะครับชุดชั้นในกางเกงในได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นตู้ทึบปิดสนิทเข้าไปนะ ตรงนี้มีทั้งหมด 2 ช่องเลยนะครับ โอเค ด้านในนะครับเราติดไฟ LED ให้นะครับ ซึ่งเป็นไฟที่ส่องแล้วก็จะมองเห็นเสื้อผ้าด้วยนะครับ ประมาณนี้ ลืมพูดไปเลยนะครับ หลังนี้นะครับ ท่านเจ้าของบ้านใช้ walk in closet หรือตู้เสื้อผ้าอันนี้นะครับ ตู้เสื้อผ้าเขาเรียกว่า wardrobe นะ ให้เป็นภาษาอังกฤษนิดนึง เดี๋ยวนี้ต้องหัดเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าฝรั่งมา อ่ะตรงนี้นะครับ หน้าบานนะครับเลือกเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ใช้เป็นกระจกใสเลยนะ ก็คือเป็นบานเต็มขึ้นไปข้างบนเลยคุณผู้ชมนี่เลยเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ส่วน partition ตรงนี้นะครับ มีความพิเศษกว่าฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้ด้านล่างไม่มีเก๊ะนะครับ แต่จะเพิ่มราวแขวนตรงนี้มาให้ 1 จุดนะครับ ซึ่งราวแขวนตรงนี้เนี่ยสามารถแขวนกางเกงได้ ด้านบนแขวนเสื้อได้นะครับ ตรงนี้เน้นแขวนเป็นพิเศษนะครับ ก็แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน ข้างในนี้สามารถดีไซน์ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันการใช้งานด้วย ตรงนี้นะครับเราสามารถ service ให้กับคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายนะคุณผู้ชมในส่วนนี้ผมจะบอกให้เลยว่าฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับ เช่นนี่สวิตช์ไฟตรงนี้นะครับ เห็นไหมก็สามารถ built in ติดกับ partition ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แม้กระทั่งอุปกรณ์อื่นๆ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถดีไซน์ให้กับคุณได้หมดเลยนะครับ งาน built in ตกแต่งภายใน ตอนนี้เรารับจำกัดต่อเดือนนะ เราไม่ได้รับเยอะนะครับ เพราะว่าในงาน built in เนี่ยจะต้องใช้ช่างพิเศษจริงๆนะครับ อย่างช่างทั่วๆไปเนี่ยเราจะต้องมีการฝึกนะครับ แล้วมีการอบรมก่อนที่จะมาเป็นช่างของเรานะ ตอนนี้ช่าง built in ของเรานะครับ เรารับเดือนละไม่กี่หลังนะครับ ดังนั้นฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่สนใจเนาะ สุดท้ายนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงาน built in ตกแต่งภายในนะครับ add ไลน์ได้เลย @stbuild นะครับ สอบถามราคากันก่อนได้ สำรวจหน้างานไปถึงบ้านคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นบ้านเรารับทำหมดนะครับสำหรับนี้ขอตัวไปกันก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ